เลาะคล้องกะปอมหน้าแล้ง หามาก้อยใส่บักม่วงส้มๆ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสานออนทัวร์ สปป.ลาว หนึ่งในลิสต์ที่ผมอยากเฮ็ดที่สุดคือคลิปคล้องกะปอมนี่แหละครับ แต่อยู่ไทยติด พ.ร.บ. บ่สามารถเฮ็ดได้
ไปแล้ว
ผมเลยต้องมาเยือนทีมงานที่อยู่ สปป.ลาว ช่วงที่เฮามาหาอากาศก็บ่เป็นใจปานใด เป็นช่วงพายุเข้าครับ แดดบ่มี มีแต่อากาศเย็นๆ กับลมหนาวๆ แต่ก็ยังพอมีให้คล้องอยู่ แดดบ่ออก กะปอมก็แคะ เห็นหลายโตก็พลาดหลายโตคือกัน
<laughs>
สิหาคล้องเอาแบบนี้แหละครับ ใส่หนังสติ๊กมันสิซ้ำมันสิมุ่น เอาคันชิงหลิวมาเฮ็ดเป็นคันคล้องกะปอมก็ดีเด้อครับ รูดได้สไลด์ได้ เท่ไปอีกแบบ น้ำหนักก็เบา ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าคลิปนี้ออกไป คนเบิ่งดี วิวดี ฟีดแบ็กดี เดี๋ยวผมสิกลับมาเยือน สปป.ลาว อีก ยังมีคลิป ยังมีคอนเทนต์ให้เฮาเฮ็ดอีกหลายคอนเทนต์เลยครับ ถึงมื้อนี้อากาศสิบ่ดีปานใด แต่เฮาก็ยังพอได้กะปอมกลับไปก้อยอยู่ แต่กะทางอันคอเขียวๆ บ่เห็นจักโตเลย ถามคนทางนี้เพิ่นก็ว่าโดนๆ ค่อยสิเห็น เป็นของหายากคือจั่งฝั่งบ้านเฮาเลย แยกย้ายกันหา แล้วค่อยเอามารวมกันเฮ็ดอยู่เฮือนหลังเดียว เฮ็ดแนวกินซุมกันสไตล์ สปป.ลาว ในวันหยุด คล้องกะปอมเสร็จแล้วก็ไปหาตอบักม่วงส้ม เอามายำใส่ก้อยกะปอม แต่บ่อยากจะอวดดอกครับ ปีนี้ผมได้กินก้อยกะปอมใส่บักม่วงส้มแล้วนะครับ แซ่บคัก ของดีๆ หากินยาก
เฮ็ดแข่งกันลิ้นสินะ
มื้อนี้มีพ่อครัวแม่ครัวอาสาเฮ็ดแนวกินให้กินเลย ลาภปากคนไทยแบบผมล่ะครับ ก้อยกะปอมสูตร สปป.ลาว ย่างเสร็จก็มาสับหยาบๆ บ่ให้ละเอียดปานใด เพราะว่ามันสิคือตำโพด ใส่บักม่วง ใส่หอม ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดก คนเข้ากัน รสชาตินัวดีเด้ครับ สุดท้ายคือเวลคัมดริงก์ เอาของมักมาต้อนกันแบบนี้ ผมก็บ่พลาดนะครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินก้อยกะปอมนำกัน
ก็ดีก่อนใส่เสื้อลายทหารก็สิยิงหัว <laughs> นุ่งเสื้อลายทหาร